สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำการ ทดลองเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อกันนะคะก่อนอื่นเลยขอแนะนำอุปกรณ์ก่อนเลยค่ะ สำหรับอุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ น้ำยาล้างจาน เครื่องดื่ม M150 แก้วน้ำพลาสติก เทปใส ใบบอน น้ำเปล่า ถุงแกง และมีดคัตเตอร์ค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ เราจะนำใบบอนมาล้างน้ำเปล่าและน้ำยาล้างจานขัดเบาๆให้สะอาดค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ เรานำใบบอนมาจัดใส่ในแก้ว อย่าให้ใบบอนเลยขอบแก้วค่ะ ขั้นตอนที่3เท เครื่องดื่ม M150 ลงไปในแก้วค่ะ ขั้นตอนที่4นะคะ เทน้ำเปล่าตามลงไปค่ะ ขั้นตอนที่5ค่ะ เรานำถุงแกงมาคลุมแก้วนะคะ ขั้นตอนที่6นะคะนำเทปใสมาพันรอบแก้ว อย่าให้อากาศเข้าค่ะ พันโดยรอบ แล้วก็ ทิ้งไว้ ประมาณ1อาทิตย์ค่ะ และนี่คือภาพหลังจากที่เราพันเทปเสร็จแล้วนะคะ จะได้ประมาณนี้ นี่คือ1วัน หลังจากเราทำเสร็จแล้วนะคะ และนี่คือภาพหลังจากครบ1สัปดาห์นะคะ จะเห็นได้ว่าจากการทดลองนะคะ เราไม่สามารถเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อได้สำเร็จนะคะ ค่ะสำหรับการทดลองก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ